เพื่อนเราวันนี้เรามาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำหมูทอดกระเทียมกันแล้วกันค่ะป้าเดียก็ไปดูสูตรเขามาแหละไม่ได้ทำเองเรา เออเราเห็นเขาทำเราก็ทำเนี่ยค่ะแล้วก็ซอยเป็นชิ้นบางๆเนาะ แล้วก็ใช้น้ำมันเจียวเนี่ยแหละค่ะเราก็ทอดหมูไปก่อนเลยค่ะทอดยังไม่ต้องสุกมากก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเราก็ทอดไปทอดไปเรื่อยๆค่ะให้เขาสุก พอประมาณค่ะสุกเอ่อที่เราชอบนี่แหละเหลืองๆหน่อย เนี่ยค่ะเรามาทำหมูทอดกระเทียมกันเนาะเราก็เตรียมกระเทียมไว้ค่ะกระเทียม เรายังไม่ต้องใส่กระเทียมนะคะตอนนี้เราใส่ทีหลัง แล้วก็ทำเครื่องปรุงไว้ก่อนค่ะน้ำปรุงก็มีซอสมีน้ำมัน เอ่อน้ำมันหอยมีน้ำตาลน้ำผงปรุงรสนี่แหละค่ะใส่เตรียมไว้เลย เพื่อที่ว่าเราจะได้ใส่ตอนข้างหลังค่ะหมูทอดกระเทียมเนาะ เราจะใส่พริกไทยแล้วก็โรยทีหลังก็ได้ค่ะเพื่อนๆ พอดีเราทำให้หลานกินหลานไม่ชอบพริกไทยเพราะมันจะมีรสเผ็ดหน่อยเนาะเราไม่ใส่ อันนี้ป้าเดียไม่ใส่พริกไทยนะเราทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยนี่แหละเราเคยเห็นเขาทำ เราก็เลยมาทำบ้างเนี่ยค่ะอ่าเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปกระเทียมเราก็ตำหยาบๆนี่แหละค่ะโขลกหยาบๆเนาะเออโขลกหยาบๆเออเราก็ใส่ลงไปเนี่ยค่ะแล้วก็เจียวให้หอมเลยนะคะใส่ทีหลังได้ค่ะหมูทอดกระเทียมเรา ของใครทำยังไงไม่รู้ในนี้ของป้าเดีย นี่แหละค่ะน่ากินแล้วล่ะค่ะหมูก็เหลืองๆหน่อยแล้วก็เจียวกระเทียมให้มันหอมๆหน่อยเนี่ยค่ะ เรียบร้อยถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเรียบร้อยละ อย่าให้กระเทียมไหม้นะคะถ้ากระเทียมไหม้มันจะไม่อร่อยมันจะขม อันเนี้ยไม่ต้องให้กระเทียมไหม้กระเทียมพอดีพอดี เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วนี่หมูเจียวกระเทียมใช่ไหม หมูหมูทอดกระเทียมเนี่ยค่ะง่ายๆวันนี้เรามาทำกับข้าวง่ายๆกันนะคะกินง่ายๆกันค่ะ อืม ได้แล้วค่ะ ใกล้แล้วแหละ ทอดให้หอมๆ หอมกระเทียมเจียวเนี่ยค่ะ น้ำซอสเราเตรียมไว้แล้วอืมแล้วก็คลุกเข้าไปค่ะเพื่อนๆคลุกๆเร็วๆเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เอาลงได้เลย มีข้าวข้าวสวยร้อนๆแล้วก็โปะได้เลยค่ะทั้งน้ำทั้งน้ำมันทั้งหมูก็ได้แต่ถ้าเกิดเราทานกับข้าวเหนียวเราก็ไม่ต้องนะคะป้าเดียทานกับข้าวเหนียวป้าเดียไม่เอาน้ำมัน ป้าเดียตักใส่จานเลยเนี่ยค่ะ อันไหนที่เป็นกับๆก็เขี่ยออก เนี่ยเรียบร้อยค่ะน่ากินมาก นะคะเออเรียบร้อย ตักใส่จานได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยชมคลิปของป้าเดียขอบคุณมากๆเลยค่ะวันหลังจะหาคลิปใหม่ๆมาให้ชมอีกนะคะ อืมเรียบร้อย